สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เลส หลุดโป๊ะคุณตำรวจ เรซซิ่งหลุดโป๊ะคุณตำรวจ ก่อนเปิดตัว แพทตกใจรับคุยกันมาสักพัก เบื่อคนแซะ รักครั้งใหม่ นายตำรวจหนุ่ม สรุปเป็นแฟนกันหรือยัง หลังแพทณปภาและนายณภัทร นายตำรวจหนุ่ม ออกมาเปิดตัวพร้อมกันเมื่อคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมา พร้อมทั้งดราม่า อดีตฝ่ายชาย ก่อนร้อยตำรวจตรีหล่อล่ำ ประกาศเดินหน้าง้อ ตามจีบแพทไม่ลดละ เพราะรักจริง หัวใจก็ทิ้งไม่ได้ ก่อนเผยภาพล่าสุด หอบกุหลาบช่อใหญ่ไปขอสาวแพทเป็นแฟน จนกรี๊ดสนั่นโซเชียล โดยเมื่อวันลอยกระทงก่อนจะมีการออกมาเปิดตัวช่วงค่ำคืนหวาน แพทณปภาได้ออกรายการดัง รายการหนึ่ง ก่อนโพสต์เปิดตัวนายตำรวจหนุ่ม ซึ่งมีบางช่วงบางตอน พิธีกรถามเรื่องหัวใจ เป็นยังไงดีไหม สาวแพทหัวเราะก่อนตอบเขินๆว่า หัวใจดี ถามว่ายังคุยกันอยู่ไหม แพทได้ย้อนถามว่าคนไหนคะ เรซซิ่งลูกชายหลุดพูดกลางรายการว่า คุณตำรวจ คุณตำรวจ หลายครั้ง จนแพทต้องตกใจ รีบเอามือปิดปากลูกชายแทบไม่ทัน แพทถึงกับยกมือไหว้เรียกเลขาพร้อมตะโกนติดตลกว่ามาเอาน้องออกไป แพทออกอาการตกใจทั้งขำ กล่าวว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราคุยกันแล้วไงเรส ซึ่งเรซซิ่งนั่งนึกชื่อคุณตำรวจ แพทกล่าวอีกว่ามาโปะในรายการนี้ ยอมรับตอนนี้ก็เปิดใจ เรซซิ่งย้ำอีกเอ่ยว่า คุณตำรวจ คุณตำรวจ สุดท้ายแพทกล่าวยอมรับเปิดใจกับคุณตำรวจสักพักแล้ว เรื่องนี้ความจริงควรเป็นความลับเพราะระหว่างเราแม่ลูกจริงๆ พูดยากเรามีลูกด้วย เบื่อคนแซะเช่น ตายแล้วลูกจำชื่อแฟนแม่ได้หมดหรือเปล่า เราก็พูดตรงๆว่าจำได้นี่ ยังไงเขาก็จำได้ไม่ต้องห่วง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ